ด่วนทัพช้างศึกงานเข้าต้องรอลุ้นว่าศุภโชคสารชาติเจ็บเยอะแค่ไหน มาซาทาดะอิชิอิลุ้นได้แข้งลูกครึ่งสัญชาติไทยนอร์เวย์ผู้พิชิตบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียปรับเปลี่ยนโควต้าฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกติดตามได้ในหนองจานวิจารณ์บอล สวัสดีครับมาพบกับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับประเด็นแรกมาพูดคุยเกี่ยวกับ สถานการณ์ของเจ้าเช็ค ศุภโชคสารชาตินะครับที่ทีมชาติไทยของเรานั้นอาจจะชวดใช้งานของเจ้าเช็คนะครับโดยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่จะไปเยือนเกาหลีใต้นะครับในเกมที่เรานั้นจะต้องบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้นั้นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียซึ่ง ผลพวงมาจากในเกมเจลีกนะครับที่ผ่านมาที่ซัปโปโรพบกับซางันโทสุนะครับในเกมนี้ไม่มีชื่อของเจ้าเช็คศุภโชคสารชาตินะครับเป็นตัวจริง และแม้กระทั่งไม่มีชื่อเป็นตัวสำรอง คาดการว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับจนต้องถูกถอดชื่อออกจากในเกมเจลีกล่าสุดและมีสิทธิ์ที่ทีมชาติไทยนั้นจะชวดได้ใช้งานนะครับกับเกมเกาหลีใต้ในกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับโดยโค้ชมาซาดะอิชินะครับจะต้องพาทีมชาติไทยไปดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับซึ่งต้องลุ้นกันนะครับว่าเจ้าเช็ค ศุภโชคสารชาตินั้นจะสลัดอาการบาดเจ็บได้ทันหรือเปล่านะครับในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งเจ้าเช็ค ก็เป็นกำลังหลักสำคัญในแดนรุกของทีมชาติไทยนะครับที่ ต้องเรียกได้ว่าทีมชาติไทยของเรานั้น ขาดไม่ได้นะครับในแนวรุกของทีมชาติไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็ต้องติดตามนะครับ สถานการณ์แบบใกล้ชิดและก็เช็คอาการของศุภโชคอย่างต่อเนื่องนะครับว่า จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับแม่ต้องบอกเลยว่า ทีมชาติไทยเรางานเข้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามาเจอข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยิ่ง ใกล้วันที่จะยกพลไปที่เกาหลีใต้นะครับก็ยิ่งมาเจอข่าว มีนักเตะบาดเจ็บแบบนี้ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ข่าวต่อมานะครับจับตานะครับติดตามดูแข้งสัญชาตินอร์เวย์ โดยที่โค้ชมาซาทาดะอิชินะครับได้ติดตามดูฟอร์มของนักเตะ ในลีกต่างๆแม้แต่ในลีกรากหญ้านะครับแม้แต่กระทั่ง T2 T3 โค้ชอิชิเนี่ยก็ยังตามไปดูนะครับเพื่อเค้นหา แข้งใหม่ไฟแรงฟอร์มดีสู่ทีมชาติไทยนะครับ และก็เจอจริงๆครับจากเกมที่บางกอก FC นั้นลงทำการแข่งขันกับทีม ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในฟุตบอลรายการช้าง FA ครับนะครับแล้วก็ในเกมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็ พลาดท่าแพ้ตกรอบช้าง FA คัพไปนะครับ โดยนักเตะที่ทำเอาแฟนบอลบุรีรัมย์ช็อกไปตามๆกันนั้นก็คือ บอมคาร์ลอสนะครับหรือวชิรวุฒิภูดีทิพย์ผู้ยิงประตูเหนือชั้นใส่บุรีรัมย์นะครับตกรอบและก็มีส่วนสำคัญ พาทีมบางกอก FC ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมช้าง FA คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับและก็มีโอกาสที่จะเข้าตาโค้ชอิชินะครับที่จะเรียกมาดูฟอร์มนะครับกองกลางวัย 23 ปีนะครับบอมวชิรวิทย์ภูดีทิพย์นะครับ เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่ก็ไปเติบโตที่ประเทศนอร์เวย์นะครับกับการมาเล่นที่ไทยลีกครั้งแรกแม้จะต้องปรับตัวหลายด้านแต่ก็ใจสู้นะครับกองกลางวัย 23 ปีนะครับบอมวชิรวุฒิภูดีทิพย์นะครับเจ้าของส่วนสูง 177 เซนติเมตรนะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ก็ไปเติบโตที่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็เขาได้มีโอกาสกลับมาเล่นฟุตบอล ในประเทศไทยครั้งแรกนะครับ แม้จะต้องปรับตัวในหลายๆด้านนะครับซึ่งในสโมสรในไทยเนี่ยที่เขากลับมาเล่นเนี่ยก็มี สโมสรอุบลควรพัฒน์นะครับ FC แล้วก็ไปเล่นในไทยลีก 3 หรือแม้กระทั่งทีมกองสลากพัดลีก แม้ต้องปรับตัวไม่น้อยนะครับกับประสบการณ์การค้าแข่งในลีก 2 ของประเทศนอร์เวย์กว่า 3 ปี ในตำแหน่งมิดฟิลด์ อย่างทีมโฮ FC แล้วก็ มอส FC และ เปียกาวีกา FC นะครับเจ้าตัวยังกล่าวอีกว่า เขาจากบ้านเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยตั้งแต่ 5 ขวบนะครับ ในช่วงปีพ.ศ. 2547 เพราะต้องย้ายตามคุณแม่แล้วก็ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับที่เมืองเล็กๆที่นอร์เวย์แล้วก็เริ่มต้นการ เปิดตัวกับสโมสรที่ประเทศไทยเนี่ยเช่นกรุงเทพและก็ลำปางและก็อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งจากข้างต้นที่กล่าวไว้คืออุบลควรพัฒน์ FC และก็ สโมสรที่เริ่มต้นเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับเพราะที่ประเทศไทยนั้นอากาศร้อนจะต้องปรับตัวเรื่องภาษานะครับและก็เขาเขียนภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับและเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับของบอมวชิรวุฒินะครับซึ่งเขาก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับแล้วก็มีสตาฟโค้ชที่ให้โอกาสเขาบอมยังกล่าวอีกนะครับว่าเส้นทางของฟุตบอลอาชีพ ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลของสโมสรในไทยลีกแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็สโมสรในยุโรปนะครับ และก็มีความใฝ่ฝันที่จะ ติดทีมชาติไทยนะครับข่าวต่อมานะครับ ไทยลีกได้โควต้าใหม่ลุยถ้วยเอเชียนะครับ1+1+1 โดยสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดสรุปสิทธิ์การเข้าร่วมการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีก 2024 นะครับ ตามสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ การแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชียในรูปแบบใหม่นะครับโดยมีทั้งหมด3รายการนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยไทยได้โควต้า2+2 คือแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดและแชมป์ FA คัพจะได้สิทธิ์ไปเล่น ฟุตบอลรอบแบ่งกลุ่มนะครับของ AFC แชมเปี้ยนลีกและทีมรองแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุด และทีมอันดับที่ 3 ของไทยลีก จะได้ผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟ AFC แชมเปี้ยนลีกต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลนะครับ และก็ที่สำคัญครับต้องเช็คอาการของศุภโชคสารชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนนะครับ และก็ต้องลุ้นนะครับว่าขอให้เจ้าเช็คนั้นหายเจ็บนะครับ กลับมาช่วยทีมชาติไทยในการพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ในประเด็นนี้คิดเห็นกันเช่นไรนะครับ สื่อสารนะครับ ให้กำลังใจกันได้นะครับ ผ่านคอมเมนต์นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ